สวัสดีครับผม วันนี้สิมานำเสนอขายรถไถฟอร์ดครับ หกพันหกที่หาตัวเต็มนะครับ มี เล่มพร้อมชุดโอนนะครับผม ป้ายทะเบียนเจ้าของเก่าเพิ่นเฮ็ดเสีย ลองขายเมืองพี่น้องขายได้ก็ขายขายบ่ได้ก็เก็บไปใส่งานต่อครับ ปั๊มเสื้อเพิ่งก็เฮ็ดใหม่นะครับ ใส่สปริงสร้างนพพร กรองอากาศก็ย้ายออกข้างๆนะครับใส่ท่อเรียดย้ายกองให้อย่างดีครับหัวทรงหัวสีดเช็คใหม่เบิดครับ ของเหลว น้ำมันให้น้ำมันเครื่องเปลี่ยนใหม่ครับหกพันหกที่หาตัวเต็ม พ่วงมาได้ power เกียร์ดีเจ็ดครับ ตามที่เห็นในคลิปเลยครับการเฮ็ดงานใส่งานสู้มือ control ใบมีดก็เปลี่ยนใหม่ครับของซีมที่บ่มีหัวมีซึม หางหลังเป็นของไข่แห่งหลีนะครับบ่มีขัดถ่าย ปั๊มขาวก็เปลี่ยนใหม่นะครับของซีในเฮ็ด แบตก็ใหม่ กองโซล่าก็ใหม่ มีแต่แนวใหม่ๆครับหายไปเบิดเลยครับเขียวใบมุงใบมีดกองใบพัด นี่ครับ รถใส่งานสูมือครับตามเห็นในคลิปเลยครับ ยางขางนี้ว่างามสิ้นเดียวครับ ส่วนขางนั้นก็ใส่ได้อีกหลายปีครับ ดอกล้นๆเลย นะครับปั่นถ่ายเป็นถ่ายหน่อยครับ น็อตสะลงสะแหลกงวดนี้มันขาดผมกับสื่อใส่ไม้เบิดเลยครับ ตัวอยู่กับแนนครับ คลิปเฮ็ดงานกับคลิปก้อนๆเนี่ยนะพี่น้องเมืองเอาครับ เฮ็ดงานเกือบสู้มือ สาเหตุที่ขายก็ เมื่อยนะครับ ผมมีเงินซื้อน้ำมันเติมมันหลายขั้นหลาย <laughs> โหนหัวหน้าเพิ่น <coughs> ใบมีด ก็บ่มีสอดมีดามนะครับผม ข้านก็ไม่ข้านโอ้ข้านก็ดีนะครับ ใบมีดก็เหลือหลายสลักสลงสลักก็บ่รวมครับ ข้อสร้างก็แน่นดีอัดจะได้บีสู่เสาครับยามไปเฮ็ดงาน นี่ครับ ยางหนาก็ไม่ครับใส่ดีอีกหลายปี รถพร้อมใส่งานนะครับผมอยู่จังหวัดอุบล ราคาที่เปิดไว้ก็ว่าสิขายวังสามสิบเอ็ดนี่แหละพี่น้องเพื่อต่อรอง ใครสนใจก็มาลองได้ครับ มาลองเมืองใดครับคลิปทำงานก็เดี๋ยวจะหน่อยสิให้หัวหน้าเพิ่นไล่ดินให้เมืองครับ ไปเดี๋ยวเพียบ ร้านดินว่าเนี้ยมึงจะเข้าสองนาทีเฮ็ดงาน ผ่านสามใครยังดีว่ามีขัดถ่ายเลยพี่น้อง เครื่องก็แน่นครับให้เราดีก็ดีสตาร์ทติดง่ายอยู่ เครื่องหอนเครื่องเย็นก็ติดง่ายครับ ระบบไฟติดสุกจุด อ่ะเดี๋ยวให้เพิ่นลองให้เบิ่งครับ เอา รถใส่งานสู้มือนะครับพี่น้อง ไฮโดรลิกไว้ครับเกียร์ดีครับบ่หลุดครับ เสียงแน่นๆเลยครับผม เบิ่งครับเบิ่งอุ้มดินครับ ทำงานเกือบสู้มือครับ ผ่านสู้มือพอนะพี่น้อง ราคานี่ก็ห้องไว้เพื่อต่อรองครับถ้าได้ขายก็สิขายนะครับพี่น้อง เพราะว่างานก็เริ่มบางไปนำละ ถ้าบ่ได้ขายก็สิเก็บไปใช้งานต่อครับ ก็ บ่ฟ้าวนะครับ แกลองลงเมืองนะครับผมมันเรื่องมีผู้สนใจนำครับ เป็นหกพันหกที่หาโตเต็มครับผม ถ่ายหน่อยนะครับ น้ำมันเครื่อง กระโบบกโมยังนะครับเครื่องยังแน่นดีครับ ระบายองระบายไอบ่มีนะครับผม เอาคันท่านใดสนใจก็ลองติดต่อเข้ามาในเบอร์โทรศูนย์เก้าสามนะครับห้าศูนย์ห้าแปดศูนย์แปดแปด มาลองขับเมืองใดครับ เป็นหกพันหกเข้าเดียวครับ เข้าเดียวโดยกำเนิด นี่ครับเกียร์เกลือบ่ดังบ่หอนนะครับผม เอาไปใส่งานยาวๆเลยครับผม รถทำงานเกือบสุวรรณนะครับ อ้าวสิ่งที่เป็น ตีก็คือยางเส้นคางนี่นะครับมันก็บ่ถือว่างามปานใดครับแต่ว่านอกนั้นก็คือว่าผมว่าโอเคเบิดอยู่นะครับ ระบายไอบ่มีครับคาดก็เปลี่ยนมาใหม่ล่ะ น้ำมันเครื่องน้ำมันให้เปลี่ยนใหม่เบิดล่ะครับ คาดผมก็เปลี่ยนใหม่ล่ะครับใส่งานยาวๆเลยครับ กำลังเหลือๆเฮ็ดงานกับสองเผ่าสบายครับผม นี่ก็ทำงานคู่กันประจำนะครับกับคู่ปตะเป็นรถผมเองนะครับ แต่ลงสลักหางมันไม่หลวมนะครับใบมีดบ่หลวมครับยังแน่นแน่นเบิดสุยาง เกียร์กับบ่รุดนะครับ บ่ทกบ่ถอน ไป เจ้า นี่ก็อยู่กับหนางานเมาเจ็ดแปดพันนี่นะพี่น้องมานี่ มาคูณที่ปลูกพริกให้เพื่อนครับกระเป๋ากองใหม่กับตอออกเนี่ย มากันสองคันครับ สนใจก็ลองติดต่อเข้ามาได้นะครับพี่น้อง ใส่งานยาวๆไปเลยครับไถพันเจ็ดไถพันหกได้เบิดครับลอตเตอรี่ใส่งานได้นะครับ เผา พี ที โอ ไหมครับเผาพิษ เอาไปต่อลอตเตอรี่ปั้นหน้าได้ที่กันนะครับ เผา พี ที โอ ทำงานได้ปกตินะครับรถคันนี้ ระบบไฟก็ติดทุกจุดครับ เนี่ยมันขึ้นในวันศาลพระภูมิเคลื่อนที่ครับสร้างเรียบมันใส่สีเขียวสีส้มปนใส่กันสนั่นอยู่ครับ อ่ะพี่น้องขายเมืองดอกพี่น้องเลยมันเถื่อมีผู้สนใจนำ ถ้าบ่มีก็เก็บไปเฮ็ดงานต่อครับ คือว่าราคาตึงโพดว่าครับซ้ำนี่รถผมว่าสภาพมันก็ ถือว่าโอเคครับใส่งานได้อีกหลายปีนะครับ แทบจะบ่ได้ซ่อมบ่ค่อยจุกจิกหมดแล้วครับ ครับฟังเสียงมันครับแน่นๆเลยครับผม ปั๊มขาวกับเปลี่ยนใหม่เด้อพี่น้อง น้ำมันให้น้ำมันเครื่อง เอาเปลี่ยนใหม่วัดครับแต่มาอยู่น้ำผม เพราะว่าก็เอามาใส่งานสู้มือนะครับ ก็แต่งให้มันเป็นแต่เฮ็ดงานแน่นะครับ ฟังมาไล่ก็ถือว่าเบาอยู่ครับ สนใจติดต่อเข้ามาได้เด้อครับพี่น้องไม่ว่าจะเป็นทั้ง YouTube หรือว่าทั้งเพจแล้วก็เบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า สาม ห้า ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ แปด แปดนะครับ เบอร์ผมเองนะครับผมโทรถามได้ครับมาลองเมืองใดครับบ่ซื้อบ่ว่ากันครับ อยู่ที่จังหวัดอุบลนะครับอำเภอเราเสือโกก ช่วงนี้ก็ลงไห้ลงหน้าครับมีหมองร่องมืดบ่อยากหรอกครับ พอได้ร่องอยู่ครับ เอาทำงานต่อกันพี่น้อง ฝากกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเพื่อมีกำลังใจคลิปต่อๆไปนะครับผม